นี้นะคะ มีรายงานสดมาจากอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมเวลานี้ค่ะ เชิญค่ะ
หลังจากปี 2554 นะครับ ชาวสวนส้มโอแห่งนี้ หลังจากที่เพิ่งประสบปัญหาน้ำท่วมใหญ่ก็เริ่มมีการพยายามฟื้นฟูส้มโอพันธุ์ทองดีให้กลับคืนมาอีกครั้งหนึ่ง และสำหรับปี 2564 ปีนี้นะครับ ไม่มีใครคิดนะครับว่าน้ำจะกลับมาท่วมซ้ำอีกครั้ง ชาวสวนบางคนเนี่ยถึงกับบอกว่าอยากจะถอดใจเลิกปลูกส้มโอแล้วล่ะครับ หลังจากที่หากจะต้องเกิดน้ำท่วมซ้ำแบบนี้ในทุกรอบ 10 ปีครับ และจุดที่เรายืนอยู่ตรงนี้นะครับคุณผู้ชมก็เรียกว่าจุดเกาะทรงคนองนะครับ ซึ่งอยู่ในอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมผมจะให้คุณผู้ชมได้ดูแผนที่นะครับ ผมยืนอยู่บริเวณส่วนเหนือของเกาะบริเวณจุดสีฟ้าเนี่ยนะครับ จะเห็นได้ว่าลักษณะของเกาะทรงคนองนั้น เป็นลักษณะของแม่น้ำท่าจีนที่คดเคี้ยวลงมาเป็นตัวยูเมื่อน้ำเหนือปะทะหลากลงมานะครับ แล้วก็ปะชนกับน้ำทะเลหนุนสูงเข้ามาทางด้านฝั่งทางทิศใต้เนี่ยก็ทำให้น้ำเอ่อท่วมบริเวณเกาะนี้เป็นจำนวนมากเลยนะครับ แม้ว่าบริเวณรอบๆนี้ ชาวบ้านจะมีการทำคันดินเอาไว้หลังจากที่น้ำท่วมปี 2554 แต่ว่าสำหรับปี 2564 นั้น คันดินที่เคยสร้างเอาไว้ก็เอาไม่อยู่แล้วล่ะครับ เราจะพาคุณผู้ชมไปดูการสำรวจบรรยากาศของทีมข่าวของเรานะครับ เราไปที่จุดแรกก็คือที่บริเวณตำบลท่า ครับ ที่จุดนั้นเราได้เจอกับชาวสวนคนหนึ่งครับ ซึ่งสามารถที่จะป้องกันในส่วนของสวนส้มโอของตัวเองเอาไว้ได้ แม้ว่าคันกั้นน้ำของสวนที่อยู่ติดกันจะแตกไปแล้ว แต่ว่าน้ำก็ยังคงซึมผ่านกระสอบทรายเข้ามา สำหรับต้นส้มโอแล้วนะครับ แช่น้ำเพียง1สัปดาห์ก็มีสิทธิ์จะตายได้ หรือแม้แต่แช่น้ำเพียง2วัน ก็อาจทำให้ผลผลิตไม่ดีนัก เกิดปัญหารากเน่า ที่สวนแห่งนี้นะครับ แม้ว่ายังไม่เห็นระดับน้ำท่วมขึ้นมาจนถึงต้นส้มโอ แต่น้ำที่ขึ้นมาปริ่มคันดินก็นับว่าเสี่ยงมาก การที่น้ำท่วมซ้ำอีกครั้งในรอบ10 ปี หลังจากที่เพิ่งฟื้นตัวต้นส้มโอเพิ่งจะโตและสามารถเก็บผลผลิตได้เพียง3ปีก็ทำให้เจ้าของสวนคนนี้ถอดใจและอยากจะเลิกปลูกส้มโอไปปลูกพืชอื่นที่ทนน้ำได้แทนครับ
พูดถึงถ้าเราจะอนุรักษ์พืช ส้มโอประจำถิ่นเอาไว้ก็ควรจะต้องมีเขื่อนที่ตรงไหนที่มันอยู่ริมคลองที่ว่าเป็นจุดล่อแหลมจะต้องมีเขื่อนให้ ปิดตามคลองว่างแล้วก็ตรงไหนที่มันเป็นคันคิดว่า เป็นจุดเปราะบางอ่ะรัฐบาลคงจะต้องมาเสริม ช่วยทำเขื่อนให้ เพราะอยู่ๆจะมาให้คนสวนทำกันเองมันก็จะยากเหมือนกันเพราะว่ามันจะมีปัญหาเรื่องการจัดการที่ตรงนี้ทำตรงนั้นไม่ทำ
เช่นเดียวกับชาวสวนส้มโอที่ตำบลทรงคนองนะครับไม่คิดนะครับว่าปีนี้จะถูกน้ำท่วม แล้วก็ ผู้ชายคนนี้เนี่ยนะครับมีสวนส้มโอแล้วก็พืชผสมอีก8ไร่บางส่วนก็สามารถที่จะป้องกันจากการเสริมกระสอบทรายแต่ว่าบางส่วนก็จมน้ำมาถึงครึ่งตัวอย่างที่เห็นเนี่ยครับแม้จะพยายามสร้างคันกั้นน้ำเอาไว้ป้องกันหลังปี 2554 แต่ก็ไม่คิดว่าน้ำจะสูงมาก จนกระทั่งเอ่อล้นเข้าท่วมสวน ขณะเดียวกันก็ไม่มีการคาดการณ์ล่วงหน้า หรือการแจ้งเตือนจากหน่วยงานใดทำให้ปีนี้รับมือไม่ทัน ความพยายามล่าสุดของพวกเขาก็คือปิดล้อมสวนส้มโอด้วยกระสอบทราย และจะเร่งสูบน้ำออก ซึ่งจะทำกันในวันพรุ่งนี้ครับ ถ้ามันไม่ไหวมันตายอีกจะกลับมาปลูกใหม่ไหมครับ
<laughs> คงจะไม่อยากได้แล้ว อยากจะขายสวนทิ้งแล้ว ไม่อยากทำแล้ว ไม่ไหว เอาไม่ไหว มันไม่คุ้มกับที่เราลงทุน เราลงทุนเป็นแสน แล้วขายไปได้เป็นหมื่น แล้วก็เจ๊งอย่างเงี้ย
3 อำเภอที่อยู่ในจังหวัดนครปฐมนะครับที่อยู่ริมแม่น้ำท่าจีนไล่ลงมาตั้งแต่อำเภอบางเลนอำเภอนครชัยศรีแล้วก็ที่ผมยืนอยู่ตรงนี้คืออำเภอสามพรานนั้น ถือว่าเป็นจุดที่ลุ่มต่ำครับทำให้น้ำจากแม่น้ำท่าจีน ซึ่งเป็นแม่น้ำสายเล็กนะครับระบายน้ำได้ไม่สะดวกมากนัก มีน้ำทั้งทะเลหนุนทำน้ำหลากลงมาก็เข้าท่วม 3 อำเภอนี้ ในขณะเดียวกันชาวบ้านทั้ง 3 อำเภอตั้งข้อสังเกตว่าพวกเขาได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมมาตั้งแต่พายุลูกแรกเดือนตุลาคมแล้วนะครับ บางจุดมีน้ำท่วมขังมาเป็นเดือนเกือบ 2 เดือนจนถึงเวลานี้ก็ยังต้องเผชิญกับวิกฤตน้ำท่วมอยู่คำถามที่มีอยู่ตอนนี้ก็คือว่าเหตุใดพื้นที่บริเวณนี้นะครับจึงถูกน้ำท่วมเป็นเวลายาวนานมากขนาดนี้ ใช่การบริหารจัดการน้ำหรือไม่ยังเป็นคำตอบที่ชาวบ้านที่นี่อยากรู้ครับ
ขอบคุณคุณวชิรวิทย์นะคะ นักวิชาการด้านน้ำด้านภัยพิบัติก็ประเมินไว้ค่อนข้างมากทีเดียว แล้วก็เห็นตรงกันว่าเหตุผลที่ผลกระทบรุนแรงแบบนี้หลักๆ มาจากเรื่องของปัจจัยการบริหารจัดการน้ำค่ะ ดังนั้นทั้งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาที่ก่อนหน้านี้บอกว่าโอ้โหตรงนี้น่าจะท่วมยากจริง ๆ ตอนนี้ก็เริ่ม